สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันที่เพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะ สาขาท่าคันโทนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ วันนี้มีสินค้าเป็นรถเกี่ยวนะคะ DC70G นะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ คันนี้นะคะเราเปิดขายตามสภาพนะคะ ที่ใช้งานได้นะคะสำหรับลูกค้าที่หารถเกี่ยวไว้ใช้งานลงนานะคะ เกี่ยวข้าว หน้าเกี่ยวใกล้จะถึงนี้นะคะ ขอแนะนำเป็นคันนี้เลย DC70G นะคะ เปิดขายเป็นเงินสดนะคะที่ราคา 330,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถเกี่ยวข้าวของคูโบต้านะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามเบอร์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าอยากดูรูปถ่ายหรือคลิปวิดีโอการทำงานเพิ่มเติมนะคะ โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมเราได้นะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ย้ำใช้งานได้ปกติสายพาน ยังใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ ทุกจุดเลย สวิตช์กุญแจหรือชุดเกี่ยวต่างๆนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่แล้ว คันนี้นะคะย้ำขายตามสภาพที่ใช้งานได้นะคะ ในราคา 330,000 บาทเท่านั้นนะคะ ขายเป็นเงินสดนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อเงินสดในกระเป๋าหรือว่าสดผ่านธกสสหกรณ์ได้นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถเกี่ยวคันนี้ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ 097 นะคะ 9691438 นะคะ หรือว่า 0981255301 นะคะ หรือทักเข้ามาในที่ inbox เพจได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้เจอกันที่รถแทรกเตอร์หรือรถเกี่ยวคันใหม่ สวัสดีค่ะ